ครับสวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาพี่ๆน้องๆไปดู มะขามนะครับ ต้นมะขามที่ ปลูกไว้ หลายปีแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ฝนเข้าไปนะครับ ก็ แตก กิ่งก้านยืดยาวไปหมด นะครับ เพราะว่ามาดูว่าวันนี้จะทำอะไรให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้ผม ปลูกเป็นรั้วไว้นะครับ ประโยชน์ของเขาก็อย่างน้อยก็ เป็นรั้วกันน้องสุนัข นะครับ ไก่ นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแน่นหนาพอสมควร นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้เลิกยามแล้วครับ เดี๋ยวจะ ตัดนะครับ ให้เป็นรูปทรง นะครับ ก็อย่างน้อยก็ มีใบอ่อนนะครับ ก็ไว้รับประทานได้นะครับ ผมปลูกไว้ทั้งสองฟากแล้วครับ หน้าบ้านซ้ายขวา นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ส่วนที่ ตัดแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ยืดยาวดีนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ตัดแล้วนะครับ ตัดเมื่อเช้านี่เองนะครับ ตัดแล้วก็ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะครับ พี่ๆดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆดูว่า เวลาตัดแล้วก็ อย่างน้อยก็เป็นรั้วนะครับ เป็นรั้ว ก็สวยงามดีนะครับ เขียวขจีไป เดี๋ยวหน้าประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ ก็เราก็จะได้รับประทาน ใบมะขามอ่อน นะครับ เอาไปแกงได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพไกลๆนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ นี่ทำฟาร์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ให้ดูท่าตรงนะครับ ท่าฝาง ครับ เป็นไงครับ เพื่อนๆพี่ๆที่มีนะครับ ต้นมะขามหรือหน้าบ้านที่ว่างๆนะครับ ก็ลองปลูกดู นะครับ ใบมะขามเดี๋ยวนี้แพงนะครับ แพง นะครับ ค่อนข้างแพงนะครับ เนี่ยไม่ต้องไปซื้อเลยครับนะ เรา ปลูกในไร่ในกรงนะครับ เนี่ย ครับ นี่ผมก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ส่วนใบมันเนี่ยที่เรากิ่งก้านสาขาที่เราตัดแล้วเราก็ไม่ต้องไปขนทิ้งนะครับ ก็เอาไปหมักไว้ข้างๆโคนนั่นนะครับ เป็นปุ๋ยนะครับ นะในภาพภาพตรงนะครับ อืม นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ นะ ผิดกันเลยกับที่ อีกด้านที่ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะครับ อืม นะครับ พวกกิ่งก้านผมก็ฝาดกบในโขนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ อะไรที่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นสิ่งที่เราสามารถไม่ต้องไปซื้อหาที่ตลาดได้ก็มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดู นะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็เป็นมือใหม่ในการอัด นะครับถ้าท่านถูกอกถูกใจก็ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจ ในการทำงานต่อไปนะครับมีอะไรก็เอามาฝากกันครับวันนี้สวัสดีครับ